สวัสดีพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ มาเบิ่งงัวครับ เป็นงัวน้อยสองโตครับ เพศเมียทั้งสองครับ แพ็คคู่เด้อครับ สองโตนี้ เปิดไว้ในราคา 10,000 บาทครับ ราคาแพ็คคู่ครับ นี่แพ็คคู่ครับ ส่งฟรี 100 โลครับ สองโตเด้อครับ ยกชุดครับ แพ็คคู่ครับ 10,000 บาทครับ นี่ เบิ่งครับนี่ ตัวนี้อายุ 4 เดือนสิเข้า 5 เดือนครับ ตัวนั้นประมาณ 3 เดือนครับ นี่สองโตครับ 10,000 บาทครับ สองโตนี้ครับ เพศเมียทั้งสองครับ นี่กำลังกินเฟืองอยู่ครับ เฮาสิให้กินนมก็ได้ บ่กินนมก็ได้ครับ นี่ถืกกันดีครับ งัวสองโตนี่ครับ ถืกกันดีเด้อ นี่เพศเมียครับ ตัวนี้กกหางใหญ่ๆ เลย นี่ครับ ย่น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  ยกชุดครับพี่น้องครับ แพ็คคู่ไปนำกัน 10,000 บาท พี่น้องก็สิได้งัวตัวเมียสองตัวครับ นี่ นี่ ตัวนี้ประมาณ 2 เดือนสิเข้า 3 เดือนครับ แพ็คคู่ครับ แพ็คคู่ เพศเมียสองตัวครับ งัวสีเหลืองเข้ม ตัวน้อยนี่ก็งามครับ ตัวน้อยนี่ก็งาม เอาไปเลี้ยงเล่นครับ ไปเลี้ยงเอาไปบองไว้ครับ 10,000 บาท ส่งฟรี 100 โลครับ โอ้ กินเฟืองเป็นแล้วเด้ครับ นี่ครับ น้อยๆ ครับ เบิ่งครับ กินเฟืองครับ กินเฟืองเป็นแล้ว กินเฟืองเป็น กินฮำเป็นครับ ตัวนี้ครับ โอ้ กกหางใหญ่ดีครับ กกหางใหญ่ดี เป็นตาใหญ่ไปหนาครับ งัวตัวนี้ ใหญ่ไปหนาอยู่พี่ เบิ่งครับ โคนหาง อ้าว ไปแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ สิพอ 6 เดือนแล้วตัวนี้ครับ 4-5 เดือนแล้วครับตัวนี้ สองตัวครับ 10,000 บาทครับ ได้งัวเพศเมียสองตัว นี่ หน้าตาหึกๆ เลยนี่ครับ โอน กินเฟืองดีแฮง ถืกกัน ไปนำกันลองซองเลย สนใจโทรมาครับ พิกัดบ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ น่าเลี้ยงแน่นอนครับ สองตัวนี้ เบิ่งครับ กินเฟืองครับ กินเฟืองเป็นแล้วครับ กินเฟืองเก่งครับ นี่ถือกันดีปานหยังครับ ไผมักงัวน้อยไปบองไว้ครับ จัดให้ครับ ส่งฟรี 100 โล ในราคา 10,000 บาท นี่ ตัวน้อยก็เข้าท่าครับ ตัวน้อยครับ เนื้อหนังบ่ธรรมดา ย่านดีครับ เอาจัดไปครับ ตามงบครับพี่น้องครับ ตามงบ เอาใจผู้มักงัวน้อยไปบองไว้ครับ แพ็คคู่ครับ 10,000 บาท ส่งฟรี 100 โล สนใจโทรมาเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับ มักงัวน้อย โรคภัยไข้เจ็บบ่มี งัวสุขภาพแข็งแรงดี ราคานี่บ่ต้องเป็นห่วงครับ หมื่นเดียว พอลุ้นอยู่เด้ครับนี่ครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 4-5 เดือน สิเข้า 6 เดือนแล้ว หนาดีครับ ตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ ยกชุดเด้อครับ ยกชุด ยกชุด ที่เด็ดครับ ที่เด็ด แพ็คคู่ 10,000 บาท สนใจโทรด่วนครับ สวัสดีครับผม